กราบขออนุญาตค่ะพระอาจารย์
อืม
วันนี้ในส่วนของพระอาจารย์และคณะสงฆ์นะคะที่ทุกท่านร่วมกระทำจาคะมาทางบัญชีของวัดนาป่าพงตาทำข้าวมันไก่แล้วก็ต้มจืดฟักค่ะ
อือฮึ อืม
ขออนุญาตถวายนะคะ
ได้ อนุโมทนานะ
ค่ะ
แล้วก็อนุโมทนากับในทุกๆจาคะด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันเป็นประจำอาทิตย์ละครั้งหรือ2ครั้ง <laughs> ถ้ามีเวลานะคะ ก็จะมาทำถวายในส่วนของที่ทุกท่านนะคะ กระทำจาคะกันมานะคะ ที่บัญชีวัดนาป่าพงก็อนุโมทนานะคะ วันนี้ตาได้ทำ ถวายพระอาจารย์และคณะสงฆ์คือข้าวมันไก่แล้วก็ต้มจืดฟัก แต่ว่าให้พี่รักก็ช่วยเตรียมบางส่วนให้ น้ำจิ้มตาทำเอง แต่สูตรในการทำสูตรสไตล์มิมีนะคะ ไปตามชมได้ในคลิปที่เคยทำกับพี่รักอะค่ะ น่าจะเป็นช่วงกฐินลองตามไปดูนะคะ อันนั้นจะสอนพี่รักทำข้าวมันไก่ สไตล์มีนะอย่าว่าสอนเลยแบบทำสไตล์มี ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ ทุกท่านที่ติดตามชม แค่เพียงวันเดียวก็ยอด 10,000 เลยค่ะ คลิปความอัศจรรย์ของมหาสมุทร8 ประการนะคะ ฟังแล้วแบบโอ้โห เนาะ พระองค์ทรงตรัสไว้แบบไพเราะมากอะค่ะ ถ้าท่านใดยังไม่ได้รับชมนะคะ ไปชมดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ค่ะ ก็ต้องรีบออกไปข้างนอกกัน เพื่อที่พอดีพระอาจารย์มีกิจนะคะ เดี๋ยวตามชมดูนะคะ เราก็จะอัปเดตให้ทราบเรื่อยๆ มีภาพสวยๆให้ชมเรื่อยๆ แล้วก็ภาพสวยๆก็ต้องคู่กับธรรมะที่งดงาม เบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดนะคะ แล้วก็ อนุโมทนาอีกนะคะ อนุโมทนากันเข้าไป <laughs> เพราะว่าทุกท่านส่งผลไม้ส่งของใช้ ส่งอะไรต่างๆอะค่ะที่เป็นปัจจัย4นะคะมาถวายตลอดเวลาเลยก็ต้องอนุโมทนา ได้รับทราบทุกสิ่งที่ส่งนะคะพระอาจารย์แต่ก็นำถวายทุกเรื่องเลย แต่ว่าไม่ได้ลงภาพบางทีกิจการงานเราก็แน่นนะคะเนาะแต่จะพยายามลงภาพให้ แล้วก็ติดตามกันค่ะกดติดตามกดไลค์กดเลิฟ <laughs> เดี๋ยวจะว่าเราไม่ทันสมัยเนาะ โอเคค่ะ กดอะไรอีกคะพี่เอ
เป็นกุศลครับนี้
กดทุกอย่างที่เป็นกุศลนะคะโอเคค่ะแล้วพบกันค่ะ
ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการจารึกพระธรรม ปฏิจจสมุปปาโท ได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์ ชื่อบัญชีวัดนาป่าพง เลขบัญชี 318-2-46175-6